ไอ้ ด้านซ้ายของ อยู่ข้างบนมองเห็นเนี่ย มันขยับมาเนี่ยมองไม่ตรงทองข้างหน้าเนี่ย ผู้คนเดี๋ยวเอาคนที่ถือพาน มายืนข้างหน้าเลยสอง
เดี๋ยว 9:30 ซ้อม
เมื่อชุดแรกขึ้นไปแล้วขึ้นมาแทนที่เลย เพราะว่าชุดนี้จะลงเหลือเวลาเล็กน้อยใครที่ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับนะลุกขึ้นไป
กระผมร้อยเอกภูศักดิ์สำลอเป็นนายทหารเวรหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 44 ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
กับผมพันโทอาทิตย์เรืองธาดาผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 44 ครับ
ข้อมูลเบื้องต้นในการปฏิบัตินะครับช่วงนี้นั้น ก็ขออนุญาตเรียนเชิญในส่วนของ ท่านผู้อำนวยการผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ที่ได้เรียนเชิญเอาไว้นะครับได้ขึ้นบนเวทีแล้วก็เข้า ที่นั่งรับรองที่ทางฝ่ายพิธีการได้จัดเตรียมขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
14ประธานในพิธี แถว ตรง ยก กระผมนักศึกษาวิชาทหารนาทีแก่ใจเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำนักศึกษาวิชาทหารมากระทำพิธีไหว้ครูและพิธีเปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา 2518 มีจำนวนยอด 450 นายครับ
ถวายมาลัยถวายบังคม เครื่องทองน้อยและถวายบังคมสามครั้งตามลำดับครับ
มือลง
จากนั้นท่านประธานก็จะประจำจุดที่ทองน้อยและถวายบังคมสามครั้งครับ ครับเรียนเชิญท่านประธาน
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 ประธานในพิธีที่เคารพกับผมพันตรียอดชายแม่อากาศนายทหารเตรียมการหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 44 ในนาม ของหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีไหว้ครู ของนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกค่ายเขตอุดมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2568 ในวันนี้
ครับลำดับต่อไป แทนนักศึกษาวิชาและผู้ร่วมพิธีจะได้ เชิญ ตำรานะครับ เพื่อให้กับท่านประธานได้เจิมนะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนักศึกษาวิชาทหารณัฐวรรณ ม่วงน้อย ครับและก็นักศึกษาวิชาทหารหญิงวิชามนมาศสดครับ ตอนนี้ท่านประธานก็จะได้กรุณาเจิมตำราเพื่อความเป็นสิริมงคล ครับเมื่อเจิมเสร็จนะท่านประธาน ก็จะได้นำตำราไปวาง
ปาเจ ราสริยาโห ติ คุณุตตรา นุสาสกา ข้า ขอ น้อมสการ บุรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจ ขอ ติจตเวทิตา อิริยา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน สำเร็จทุกประการ อายุเท นะมา มิหัง
ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย และปฏิบัติตน ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะอนุรักษ์สามัคคี มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวมเป็นสำคัญ ข้าพเจ้า จะเป็นกำลังพลสำรอง ที่พร้อมรับใช้ชาติ และปกป้องแผ่นดินไทย ไว้ด้วยชีวิต เรา น้ำหนึ่งใจเดียว กลมเกลียวสามัคคี สอง ศึกษาดี มีความรู้ คู่คุณธรรม ทำความดี เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
ครับ ยิ้มได้นะครับลูก ครับ คุณครูบุญพันธ์อนุญาตครับ เดี๋ยวหาว่านักเรียนไม่เต็มใจมาไหว้ครู ครับสำหรับการประดิษฐ์ประดอยพานไหว้ครูนั้นนะครับแต่ละสถานศึกษานะครับก็จัดมาอย่างสวยงามและก็ครบองค์ประกอบนะครับเป็นสิ่งที่สะท้อนนะครับถึงความสำนึกในบุญคุณของคุณครูนะครับ ครับชุดต่อไปประกอบด้วย วิทยาลัยอาชีวศึกษาชุม ครับซึ่งลูกๆของเรานะที่จะเตรียมมานั้นนะครับก็ยังคงไว้ซึ่ง สิ่งที่มีคุณค่าและก็มีความหมายเป็นตัวแทน นะครับของความหมายต่างๆนะครับที่มาประดิษฐ์ ประดาตกแต่งเป็นพานนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเข็มนั้นก็สะท้อนถึงสติปัญญาที่แหลมคมนะหรือจะเป็นในส่วนของดอกมะเขือสะท้อนถึงความ สะอาดบริสุทธิ์ของจิตใจและก็ หญ้าแพรกนะครับเป็น สิ่งที่สื่อความหมายนะถึงความเจริญงอกงามและก็แทนความอดทน และก็มีข้าวตอกนะที่จะเตรียมมานะครับก็มีความหมายเรื่องของความมีระเบียบวินัยนะครับ การอาชีพท่าแซะโรงเรียนสหกรณ์ประชานุกูลโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกและโรงเรียนกระบิลวิทยาครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน จากที่นั่งรับรองขึ้นแท่นรับการเคารพและ เจ้าหน้าที่ก็จะเชิญไมค์เข้า
ผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 44 ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ครูฝึก น้องๆนักศึกษาวิชาทหารและผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ผม รู้สึกภูมิใจ และเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีไหว้ครูของนักศึกษาวิชาทหารในวันนี้ พิธีไหว้ครู หรือบูชาครูนั้นถือว่าเป็นพิธีสำคัญ ตามประเพณีไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ และมีอยู่ในทุกสาขาอาชีพของคนไทย ตามที่ นายทหารเตรียมการมณฑลทหารหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 44 ได้กล่าวรายงานแล้วนั้น ทุกคนทุกท่าน จงประสบแต่ความสุข ความเจริญประการ ขอบคุณ
ครับเจ้าหน้าที่ครับ
ตอนนี้ครับ อยู่ตรงไหนตั้งอยู่ที่ไหน ฮะ ตั้งอยู่ที่ แต่คนอ๋อไม่ใช่ นี่สตรีวิทยา เพื่อนมาเรียนกี่คนแต่ละโรงเรียนเยอะไหม เพื่อนไม่กี่คน ไม่ใช่เพื่อนหมายความว่านักเรียนในโรงเรียนปี 3มีกี่คนรู้ไหม20แล้วมาไง
ผู้กอง
อ๋อ รอ
กับให้ท่านประธานนะครับ โดยการหันหลังให้เวทีนะครับ หันหน้าเข้าหา น้องๆนักศึกษาวิชานะครับ ครับยิ้มได้ครับผม ผู้กองบุญทันอนุญาตครับ
กลางเวทีเลยครับ เรียนเชิญผบ.กลางเวทีเลยครับ โรงเรียนสะอาดครับตอนนี้กลางเวทีหน่อยไหมครับครับ เดี๋ยวดู อาจารย์ถ่ายรูปบอกไม่ต้องการลมพัด